สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่บูธของ Nissan ในงาน Bangkok International Motorshow ครั้งที่
ครั้ง สี่สิบหกมานะ
นะฮะ ไฮไลท์นี่มีหลากหลายมากมาย โปรโมชั่นแคมเปญเพียบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในบูธนี้นะ ที่ผมชอบนะพี่
ครับ
ผมชอบอเมร่า
อ่า
Nissan อเมร่า
ครับ
แต่ถ้าอยากขับอยากขับ Nissan คลิก แต่ถ้า
ถ้าอยากนั่งขอเป็น
ถ้าอยากนั่งอยากนั่งเซเลน่า
e-power มา
อ่านะครับ
นะครับ
มา มาดูกันฮะ
เราไปดูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นี่คือ นี่นี่ให้ดูงี้เลยซ้ายขวานะฮะ
ให้ดูสองคันเลย ดูความแตกต่างก่อนว่ามีอะไรแตกต่างบ้าง
นี่คือ Nissan Serena ทั้งคู่นะ
ครับ
คันนู้น
Hybrid S Hybrid นะครับ
คือไฮบริดนะครับเข้ามาก่อนขายก่อนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท
นำเข้าจากมาเลเซียนะครับ
ครับ
ส่วนคันนี้ฮะ
หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท
นี่คือนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้คือ e-power นะครับ
ญี่ปุ่นนะครับเป็นซี บี ยู นะครับ ดูข้างหน้าเนี่ยไม่
นำเข้าทั้งคู่
ต่างกันกระจังนะครับแต่
ต่างกันเห็นเห็นรู้ว่าชัดเลยว่าคนละรุ่นคนละรุ่นนะ
เห็นชัด ใช่ครับ กระจก acoustic glass นะครับ
ที่บานหน้าแล้วก็ที่ประตูประตูหน้านะครับสองบานนี้นะ
และประตูหน้าใช่ นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าโดยที่เป็นแบบ keyless และเซ็นเซอร์ในการคลิกเนี่ยจะไม่เหมือนตัวไฮบริด
คลิกไม่ อย่างนี้
ไฮบริด
ผมอธิบายอย่างนี้เลยครับคันนี้นี่เซ็นเซอร์อยู่ที่ตรงนี้
อ่า ใช่
เสานี้
ใช่ครับ
คุณมีกุญแจคุณเตะตรงนี้เติมเตะเปิดเตะปิดอยู่ตรงนี้
เปิดออก อ้าว ปิดเลย
นะฮะ
นะครับ
ในขณะที่
คันนี้
คันนี้
ถ้าเตะ
ไม่ไม่ได้อยู่ที่เสาอยู่ที่ประตู
ใช่ครับ
เตะประตู
ปั๊บตอนเปิด
ปุ๊บมันก็จะเปิด
ใช่ แต่ตอนปิดถ้าเตะตรงเนี้ย
เปิดอย่างนี้ พอตอนปิด
มันจะไม่ปิด
ย้ายเซ็นเซอร์มาอยู่ที่ประตูเตะอย่างนี้ปึ้งประตูมันก็จะปิด แบบนี้
ครับ
อ่าอันนี้คือประตูไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมว่าอันนี้อันนี้ดูง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่าเตะเปิดเตะปิดอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมว่าอันนี้ดู
ภายใน หน้าจออันนี้จะเป็นแบบ เรียบไปเลยนะครับ ไม่มีลอยๆออกมาแบบตัวไฮบริดตัวเดิมแล้ว นะครับ
แตกต่างแตกต่างคอนโซลแตกต่างนะฮะคอนโซลแตกต่างแต่สิ่งที่เหมือนกันนะ
แตกต่าง อ่านะครับ
เบาะเหมือนกันหมดคือไม่ปรับไฟฟ้าเลย
ใช่ครับ
เบาะเป็น manual หมดเลยนะครับ
กระจกคู่หลังยังไม่ได้บอกไป
นะฮะ
กระจกคู่หลังนี่เป็น ยู วี cut มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
ข้างหน้านี่เป็น Acoustic Cut ข้างหลังเป็น ยู วี cut กรองยู
ข้างหน้า
วีโดยตรง
อันนี้คือทั้งอัลตราไวโอเลตแล้วก็
ยู วี
ใช่อัลตราไวโอเลตก็คือ ยู วีแล้วก็ความร้อนนะครับ
ความร้อนด้วย ครับ แล้วไฮไลท์อย่างที่บอกเลยว่าคนชอบเซเลน่า
ผมเตะที่ก่อน
ฝาท้ายแบบสองชั้นนะครับ
ไอ้ไอ้ดูดูโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนฝาท้าย
นี่คือ สัญลักษณ์ที่เปิดถ้าเราจะเปิดเฉพาะฝาท้ายตัวบน เป็นทัชแต่ว่าไม่ไม่เป็นไฟฟ้านะครับเป็นโช้คอัพ
แต่แต่แต่ไม่เป็นไฟฟ้า ทำไมถึงทำแบบนี้รู้ไหมฮะเพราะว่าเวลาบานใหญ่เนี่ยพอเปิดปุ๊บของที่วางอยู่ใช่ป่ะ
ของ อ่า
ปัญหาที่รถตู้คือต้องมาสอดแขนนี้เพื่อกันของหล่นแต่อันนี้เปิดเคลียร์ของก่อน
ใช่ครับ อ่าใช่แล้วต้องการเปิดฝาล่างด้วยเปิดได้เลยแยกส่วนกัน
ปุ๊บ เอาขึ้นไปล็อกข้างบนดิ
ได้นะครับ ไม่มีปัญหา นี่ดันเข้าไปให้ดังกริก
เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ
นะครับเพราะเวลาปิดก็ ดึงลงมาได้เลย เป็น manual นะครับ เป็น manual
ที่เขาไม่ทำไฟฟ้าเขาบอกเขาให้เหตุผลว่า เราทำแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะเปิดครึ่งเปิดครึ่งแล้วเนี่ยหยิบของได้กันของหล่นแล้วไฟฟ้าเวลาเราเข้าที่จอดรถในที่ที่มีกำแพง
ถูกต้องครับ
พอเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนคนอยู่
ใช่
พอเปิดปุ๊บกระแทกเลยแล้วมันจะเป็นรอยแต่อย่างเงี้ยโอเคกว่า
อาจจะ อ่า เราเลือกเปิดได้ เฉพาะส่วนบนก็ได้ จะได้ไม่กินพื้นที่ในการเปิดขึ้นมามากจนเกินไป
มีเขาคนเดียวนะครับที่เปิดแบบเนี้ย
ไอเดียนี้สุดยอดมาก
อันนี้อันเนี้ยเนี่ย หยิบของแบบเนี้ย
นี่
นะ
กินพื้นที่ประมาณไม่เกินสองฟุตเองนะถือว่าถือว่าใกล้มาก
ใช่ มันไม่จำเป็นต้องแบบถ้าเกิดถอยรถไปชิดกำแพงเปิดหยิบของได้ไม่ได้เลย
ครับ
ยิ่งเป็นบานใหญ่อย่างนี้ยิ่งหยิบของได้นะฮะ
อ่าไม่ต้องกลัวของตกนะ
นะครับ
ถุงก๊อฟมันจะล้มเวลาเปิดแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพราะจะถูก
กระเป๋าเดินทางที่ซ้อนๆกันอย่างเงี้ยมันก็มันก็อย่างเงี้ยดีกว่าที่มีแบบนี้คือมี
จะถูกล็อกอยู่ในนี้เรียบร้อย
Nissan ยี่ห้อเดียว
ใช่ครับ
นะครับ
ไม่มีมาตั้งแต่ตัว S Hybrid แล้วนะ
นี่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูของมาเล
มีเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันมาเลเหมือนกันแก้ปัญหาแก้ปัญหาพวกนี้นะ
อ่านะครับ ความนุ่มนวลของโช้คเหมือนกัน ครับ
เหมือนกันนะ
ช่วยได้นะช่วยได้
ผมว่าตรงนี้เจ๋งตรงนี้เจ๋งเรื่องเรื่องของการใช้งานแบบนี้นะฮะ โอ้ หัก
ไม่ใช่ปัญหาของเรา
นะครับ
ไม่อยากครับทนทาน
คือมันเป็นรถที่ใช้งานสำหรับครอบครัวที่แบบเฮ้ยเวลาเดินทางมันสะดวกสบายนะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะชอบไฮบริดหรือ e-power นะครับแต่ถ้าวันนี้มันต้อง e-power
อืม
เพราะว่าการขับรถ e-power เนี่ยคุณจะได้ขับรถ feel ที่เหมือนรถไฟฟ้า
ครับ
ขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ครับ
แล้วก็มีเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่เคยอยู่ในรถยนต์คันไหนมาก่อนเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ
e-power สำหรับ Serena โดยตรง เปรียบเทียบอัตราสิ้นเปลืองกันชัดๆเลยนะครับ คันนี้ซึ่งเป็น S Hybrid
ไฮบริดเป็นไง
อัตราการบริโภคอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลเมตรต่อลิตร
เก้ากิโลเมตรต่อลิตรไฮบริด
ใช่ครับ อย่าลืมว่านี่เป็น
ไฮบริดได้เก้าเหรอ
นี่เป็นรถมินิ เอ็ม พี วี นะ รถตู้ไซส์เล็กนะแล้วทรง
ว่ารถตู้ขนาดใหญ่
body เนี่ย ไม่ได้สนใจค่าสัมประสิทธิ์เท่าไหร่หรอก
คันนี้
คันนี้ e-power ตัวเลขขึ้นไปที่
e-power
สิบสี่ หรือ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร
เพราะฉะนั้นนะ
นี่ได้เพิ่มมาอีก
ถ้าถามผมนะ ตอนนี้ผมตอบได้เลย
ครับ
ว่าคันนี้น่าใช้กว่าตรงที่ประกอบญี่ปุ่นนำเข้าทั้งคัน
ใช่ครับ
และราคาแพงกว่ากันไม่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับได้รุ่นใหม่ได้เป็น e-power
ครับ
feel ขับรถไฟฟ้าโดยที่คุณไม่ต้องจอดเสียบปลั๊กเสียเวลาเติมไฟที่ไหนเลย
อืม หน้าจอก็เรียบสนิทแล้ว
นะครับ
ตัวเก่าที่เป็น S Hybrid มันดูแบบ มันเหมือนหน้าจอมาแล้วมาแปะเพิ่มอีกอันนึงมันดูขัดๆยังไงก็ไม่รู้
ใช่ มันแล้วก็มันก็มีการปรับเรื่องของประตูไฟฟ้านะว่าจุดเตะจุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภายในเนี่ยเบาะคันนี้เด็ดกว่าตรงที่มันเหมือนกันตรงที่มันเป็นเบาะเหมือนกันและไม่มีปรับไฟฟ้าเลยแต่ว่าหนังคันนี้นะครับเป็นหนังสังเคราะห์ที่ญี่ปุ่นบอกว่า
ใช่ครับสะดวกใช้งานมากขึ้น อืม ครับ ใช่ เป็นวัสดุสังเคราะห์
เดี๋ยวนี้
ดีกว่าหนังแท้
เดี๋ยวนี้ไม่มีหนังแท้แล้วครับในญี่ปุ่นดีกว่าหนังแท้หนังสังเคราะห์ได้ผิวสัมผัสที่เหนือกว่าหนังจริงนะครับ
ทนทานด้วย ทนทานกว่าด้วยนะครับ
อ่า นะครับลองมาดูกันดีกว่ามา เห็นไหมเบาะไม่มีปรับไฟฟ้าเลย แต่หน้าจอคันนี้เป็นไงฮะ
แมนนวลล้วนๆนะครับ
เป็นแบบนี้ ดูอีกคันหนึ่งไหมว่าเป็นยังไง
อ่าลองดูครับจะได้ไปเปรียบเทียบกัน
อยากดูไหมฮะ มาครับ
เหมือนทำแล้วเอาอะไรมาแปะไว้อีกอันหนึ่งตอนหลัง
มัน ผมว่าตัว e-power ดู
สะดวกใช้งานกว่า
ดูหรูหรากว่า
ใช่ครับ
ที่ที่ตรงคอนโซลนะ
ใช่ครับ
ดูแบบแต่ว่านี่เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ต้องบอกก่อนนะ
ครับ และ
สามารถสามารถที่จะเดิน walk นี้ได้หมดเลย
ส่วนที่เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าคันเกียร์ของ e-power เนี่ยไม่มีแล้ว Hybrid จะเห็นว่ามีคันเกียร์
อ่า
นะครับ ยังคงเป็นเกียร์ลักษณะเป็นคันเกียร์ แต่ว่าถ้าเป็น e-power เนี่ย จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าใช้ปุ่มกดเท่านั้นนะครับ
เห็นไหม แล้วตรงนี้ก็จะโล่งนะครับ ถ้าเกิดสังเกตเห็นนะ
สามารถเดินได้
ดูนะฮะว่าตรงนี้ตรงนี้จะมีถาดวางอยู่
ครับ
นะฮะถาดที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือว่า แบตเตอรี่ของ e-power เนี่ยอยู่ที่เบาะหน้านะครับ วางไว้ที่ใต้เบาะหน้า แล้วตรงนี้ก็ด้วย พอเป็นนูนๆขึ้นมาก็มีถาดวางของนะฮะ สามารถ walk around ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
มันจะมีติดๆตรงนี้เป็นที่วางของซึ่งจะดีกว่า
ถ้าจำเป็นจริงๆใช้เดินได้อ่า
เดินได้เดินได้
นะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยแน่นอนครับเป็น Captain Seat หรือเบาะแยกสามารถเดิน walk through เข้าไปข้างในได้
มีที่ทำ
นะครับ
มีพนักวางแขนทั้งสองข้างนะฮะ
ใช่
นี่นี่โชว์ที่วางของหน่อย มาทางนู้นนี่ฮะมาดูโต๊ะวางของหน่อยครับ
อ่า นี่นะฮะ ดึงออกมาได้เลย
อยู่ข้างล่าง
ฟ้าบนี่นะครับ
นี่ฮะ
จะเลือกเป็นแบบโต๊ะทำงานเล็กๆ หรือจะเลือกเป็นที่วางแก้วข้างเดียวสองข้าง เอาที่คุณสบายใจ
นี่แล้วมันมันแยบยนต์ตรงนี้นะนี่เห็นไหม
ใช่ครับ อ่าใช่
วางปุ๊บงี้
นะเป็นไง
แล้วคันนี้นะ มีอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
คันนู้นก็มีนะ
ครับ
ไฮบริดก็มีแต่ไฮบริดไม่มีแถวหลัง
เออ ใช่
คันนี้มีสี่ที่นั่งที่วางของมีสี่ที่นั่งไฮบริดมีสองที่นั่งเท่านั้นนะครับ
ครับ
อ่า
อ่า โอเค
อ่ะเราไปดูซิว่า มีราคาอีกทีไหมพี่เจี๊ยบขอราคาอีกทีได้ไหม
e-power นะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น ในขณะที่เป็นไฮบริดนั้น หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ซื้อคันนี้ผมคันนี้เด็ดกว่า
คันนี้นะ คันนี้ผมก็เอาคันนี้ครับผมเอาคันนี้
คันนี้เด็ดกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี นาวาร่านะครับ Nissan นาวาร่า
ครับ
Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับมีให้เลือกมีโปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มาดูได้ที่
งานมอเตอร์โชว์ครับ
มอเตอร์โชว์ ครับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนี้
ถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ ส่วนแคมเปญโปรโมชั่นเนี่ย ไม่ว่าจะในงานหรือในโชว์รูมทั่วประเทศเหมือนกันหมดนะครับ
อือฮึ
ใกล้ที่ไหนดูได้เลย
อยู่ต่างจังหวัด ก็ดูแถวบ้าน
ใช่
ได้แคมเปญเดียวกัน
ครับ
นะครับอยู่ในกรุงเทพสะดวกมาก็มาเพราะว่ามันมีรถให้ขับ
ใช่ครับ
อยากขับคันนี้เปรียบเทียบกับคันนั้นอยากขับคันนี้ไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น
ใช่ครับ
มีรถให้ขับเลยที่ลานทะเลสาบนะครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่บูธนี้นะครับแล้วก็ไปขับรถได้นะฮะอ่ะ
อ่า ครับ ครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Nissan ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สิบหก ครั้งนี้ครับ